สวัสดีครับ ผม OwensCTK นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาทำการ ติด Magnetic Core ที่รูบิก ห้าคูณห้า นั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่เราทราบกันในปัจจุบันนะครับผมว่ารูบิกที่ติด Magnetic Core เนี่ยมีเยอะมากๆเลย อย่างเช่นรุ่นพวกนี้ครับขึ้นมาเลย แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่ารุ่นที่โชว์มาเมื่อกี้จะเป็นรูบิกประเภท สามคูณสาม ซะส่วนใหญ่นะครับผม ซึ่งเราจะไม่ได้เห็น Magnetic Core บน สี่ ห้า หก เจ็ด มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาลองทำการติด Magnetic Core ที่รูบิก ห้าคูณห้า ดู เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผมก็จะมาติด Magnetic Core ที่รูบิก ห้าคูณห้า นั่นเองนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่หลักๆก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับผมก็คือจะมีอุปกรณ์การติดแกนกลางนั่นเองนะครับผมก็สำคัญเลย ก็จะเป็น ball core นะครับผม แล้วก็จะมีชุดแม่เหล็กเอาไว้ติด corner นะครับผม เพื่อให้เขาดูดกับแกนกลางนะครับ ประมาณนี้ สองก็คือที่ตัดเล็บนะครับผม อ่า เผื่อเอาไว้เราเอาไว้เล็มเจ้านี้นะครับผม เวลาแบบว่าเราแกะออกมาแล้วเราอยากจะเล็มนิดๆหน่อยๆนะครับผม และที่สำคัญเลยที่เอาไว้ยึดนะครับผมก็คือกาวนั่นเองนะครับผม ก็ใช้ของอะไรก็ได้เนาะที่คิดว่ามันหนึบนั่นเองนะครับผม ก็รูบิกที่ผมจะทำการติด Magnetic Core ในวันนี้ก็คือลูกนี้เลยครับผม นี่ครับ qiyi Valk ไฟว์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองดูครับว่าถ้าผมติดที่ Valk แล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็อย่างแรกที่ผมขอจัดการก่อนก็จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับรูบิกก่อนนะครับผม ซึ่งก็จะขันออกมาหมดเลยนะครับผม เพราะว่านี่ครับ เราจะต้องใช้ ball core ติดเข้าไปที่แกนกลางนะครับผม ซึ่งอาจจะต้องขันทั้งลูก ไม่ใช่อาจสิ เรียกว่าขันทั้งลูกเลยนะครับ เพราะว่าจะต้องตั้งแกนใหม่เนาะ อืม ฉะนั้นผมก็จะขอจัดการที่ตัวรูบิกก่อนนะครับผม ก็กล่องเอาไว้ใส่ชิ้นส่วนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แกะฝา center ออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ขันทีละด้านกันเลย อ่า ก็แกะออกมาด้านหนึ่งนะครับผม ก็ตอนเราแกะเราก็แยก corner ไว้นะครับผม เพราะว่าเราจะต้องเอา corner เนี้ยไปดูดกับที่แกนตรงกลางนั่นเองนะครับผม ซึ่งสิ่งที่เราจะเอามาแทนก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผม แกนสีเขียวนี่ครับผม ก็เราจะแยก corner ไว้นะครับผม แล้วก็ที่เหลือลงกล่องไปเลยครับผม โอเคครับ ก็ เปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมลืมไปว่าถ้าเกิดว่าผมทำบน mat เนี่ยกาวมันอาจจะเปื้อนได้นะครับผมก็เลย save ไว้ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาขันด้านอื่นกันต่อเลย โอเคครับ ก็หมดนี่นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนอะไรที่เตรียมไว้ประกอบนะครับผม ผมไม่อยากนึกภาพว่าถ้าเอามาติด หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด จะเป็นยังไงนะครับผม ผมว่าน่าจะประกอบมันน่าดูเลยนะครับผม อ่านี่ครับ ก็จะเป็น corner แปดชิ้นไว้เตรียมประกอบนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ครบหกอันแล้วนะครับผม ก็อันดับแรกเราก็จะทำการเอาแกนอันใหม่ก็คือแกนทางซ้ายมือผมนะครับ แทนทางขวานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแกนเสร็จแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าใช้เวลา นิดนึงนะครับผม ไม่เยอะเท่าตอนแรกนะครับผม โอเคครับ สิ่งต่อมาที่จะใช้ก็คือเจ้านี่เลยนะครับผม เป็น แม่เหล็กที่ติดกับ corner นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้มาชิ้นหนึ่งนะครับผม ผมก็จะใช้ ตัวกรรไกรตัดเล็บนะครับผม เล็มออกนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็เล็มเสร็จไปแล้วนะครับผม ชิ้นหนึ่งเนาะ อืม ก็เวลาติดติดยังไงนะครับผม ก็ มันจะมีตัวที่เป็น corner อยู่นะครับผม แล้วก็ เอาเจ้าเนี่ย แปะลงไปนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราต้องมาทากาวก่อนนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมอาจจะทำให้ดูแค่ชิ้นเดียวนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะใช้สมาธิในการใช้กาวนะครับ ก็จะมี จุก หัวนะครับผม ไว้ให้กาวมันไหลออกได้แค่ทางเดียวเนาะ เราก็ เริ่มทากาวได้เลยครับ นี่ครับ ก็มี น้ำกาวอยู่นะครับผม แล้วก็ corner เนี้ย แปะลงไปนะครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกหกชิ้นเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมอาจจะตัดไปตอนทำเสร็จเลยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะใช้สมาธิในการทำนิดนึงเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ด้านท้ายเลยครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการติด Magnetic Core และแม่เหล็กที่ชิ้น corner เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะครับผม เพื่อให้ เขาเนี่ยไปดูดกับตรงกลางนั่นเองนะครับผม จริงๆก็ตั้งแต่ครั้งแรกครับที่ผมติดเนาะ แบบว่า แค่ทากาวลงไปที่ ชิ้น corner แล้วก็ หย่อนไอ้เนี่ยครับ มันก็แทบจะอยู่แล้วอะครับ เวลาหย่อนก็แบบอาจจะมีขยับได้นิดนึง พอขยับนิดนึงปุ๊บก็เริ่มขยับไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า กาวดีนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ผมคิดว่าถ้าได้อย่างนี้แล้วตั้งลงน่าจะประกอบง่ายกว่าไหมไม่แน่ใจ No ทำใหม่นะครับ ก็อาจจะตั้งแกนให้แน่นขึ้นนิดนึงนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใหม่กันนะครับ โอเคครับ ก็ ผมได้ฐานแล้วนะ ก็กว่าจะตั้งได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ทำให้ประกอบง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวผมประกอบต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ อ๋อว่าแล้วผมหาข่าวไม่เจอนะครับ เพราะว่า ผมเอาไปสตอด้านล่างนะครับ อ่ะถอดได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการตั้งแกนรูบิกเป็นแบบที่ผมชอบแล้วนะครับผมสำหรับ QiYi Valk ไฟว์ เอ็ม Magnetic Core นั่นเองนะครับผม ก็เป็น Magnetic Core แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง First Turn เจ้ารูบิกลูกนี้ตอนเป็น Magnetic Core กันนะครับ อืม รู้สึกว่ารูบิกลูกนี้มีความมั่นคงขึ้นเยอะเลยนะครับผม แล้วก็เวลาบิดรู้สึกว่ามีความนุ่มขึ้นนะครับผม เหมือนว่ามันเข้าที่มากขึ้นนะครับ อืม ผมลังเลว่าผมจะเปลี่ยนเมนเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับผม รู้สึกว่ามัน แต่ feel ผมยังชอบ เอ็ม จี ซี มากกว่านิดนึงนะครับผม ก็อาจจะลองเอา เอ็ม จี ซี ตัวเนี้ยมาติด Magnetic Core ดูนะครับผมว่าว่ามันจะได้เท่า Valk ไฟว์ หรือเปล่านะครับผม แต่ตอนนี้ผมอาจจะเล่นลูกนี้เป็นหลักไหมผมไม่แน่ใจนะครับผมก็เดี๋ยวไว้รอดูคลิปอัปเดตเมนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็ขอสรุปการติด Magnetic Core รูบิกลูกนี้เลยนะครับผม ผมรู้สึกว่ารูบิกลูกนี้เนี่ยมีความมั่นคง หรือว่าก็คือ stable นั่นเองนะครับผม แล้วไม่ลด speed รูบิกลูกนี้ด้วยครับ ผมรู้สึกว่ารูบิกลูกนี้ก็ยัง speed เหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ผมยังไม่ติด Magnetic Core นะครับ ส่วนปัญหาหลักๆก็จะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ จากแกนกลางแล้วก็จาก อ่า แปด corner นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ ผมจับผมก็แทบไม่รู้สึกเลยว่ามันจะหนักต่างจากอันเก่าเท่าไหร่นะครับผม ก็นี่แหละครับรูบิก ห้าคูณห้า ที่ทำการติด Magnetic Core นั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการติด Magnetic Core ที่รูบิก ห้าคูณห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพอติด Magnetic Core ที่รูบิกลูกนี้นะครับผมทำให้ผม solve มันเยอะมากๆเลยนะครับผม solve แบบว่าหลายรอบเลยนะครับผม เพราะว่ารูบิกลูกนี้เนี่ยมีความ นุ่มอย่างที่บอกเลยนะครับ แล้วก็มีความ stable ที่สำคัญก็คือไม่ลด speed ของรูบิกลูกนี้นั่นเองนะครับผม สนุกมากๆเลยสำหรับรูบิกลูกนี้นะครับที่ติด magnetic core นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง OwensCTK ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับผม